เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้ทั้งสวยทั้งถูกด้วยนะครับ Toyota Camry ราคาเพียง 28,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆเลยครับ เก๋ง Toyota ครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ เล่มเอกสารครบโอน ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับ เครื่องดีครับใช้งานได้ปกติแอร์เย็น ครับสีสันก็ตามรูปนี้ครับ มีแตกมีด้านบ้างครับรถอายุเยอะแล้วครับก็มีกันบ้างครับเดิมๆสีเดิมๆมีแตกกันบ้างครับ ภาษีปีหน้าเลยนะครับ ปี 66 ใช้กันยาวๆนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามีคลิปมาให้เลือกใหม่ๆทุกวันนะครับ เราก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันทุกวันครับ ครับคันนี้ครับก็ยังสวยสภาพดีนะครับ มีติแค่สีเท่านั้นเองเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะผ้าครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่เขื่องในนะครับอำเภอเขื่องใน นะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ ติดต่อกันโดยตรงได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ